ใครก็ตามนะ ถ้าไปทำสีทองแล้วหน้าซีดหน้าหมองดูป่วยแบบนี้ ใครเกิดอาการซีดแบบนี้บ้างกับทางขวาอ้าวทำไมสีมืดๆทำให้หน้าออร่ากว่าเห็นไหมสีผมมีผลไหมวันนี้จะมีคำตอบแล้วเราควรจะทำผมสีอะไร สีของผมความเข้มสว่างของสีผม แต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเป็นโทนสีผิวฤดูอะไรผิวโทนอุ่นปกติจะทำสีบลอนด์แถวบนขึ้น แต่ถ้าใครมีผิวโทนเย็นปกติจะทำสีบลอนด์อมเงินเทาๆขาวๆแบบข้างล่างแล้วขึ้น พอเรารู้ว่าโทนอุ่นโทนเย็นแล้วเราจะก้าวไปสู่ข้อที่สองค่ะ รู้ว่าเราอะใส่สีอะไรโทนสีผิวเราเป็นฤดูไหน มีสี่ฤดูโทนเย็นสองฤดู โทนอุ่นสองฤดู ถ้าเป็นโทนเย็น winter รูปที่หนึ่งกับ summer รูปที่สี่ถ้าคนทำสีผมแล้วปรากฏว่าไม่ตรงกับสีผิว เป็นหน้าเทาเริ่มคล้ำเป็นสัญญาณที่บอกว่าหน้าเราต้องการสีโทนเย็นค่ะ แบบนี้เห็นไหมความสว่างต่างกันเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าทำแล้วออกมาทำไมหน้ามันดูเหลืองๆจังมันก็เหมือนสว่างแต่เหลืองไป เป็นสัญญาณว่าฉันต้องการสีโทนอุ่น อุ่นเช่นน้ำตาลทองทองไปต่อโทนอุ่น อมเหลืองๆทองทองก็จะโดนใจใครหลาย ๆ คนนะคะ ว่าเป็นสีโทนทอง แต่ควรจะเป็นทองไหนเห็นไหมคะ ถ้าเป็นโทนอุ่น สีสดใสอมเหลืองๆทองทองไปเลย อันนี้เขาเรียกสปริงเนาะสีสดๆสีเหลืองๆทำไปเลยค่ะ ทองคือทองแบบทางซ้ายค่ะ ทองแบบอมส้มอมเหลืองแต่ไม่เหลืองชัดแบบนี้เนาะสีผิวเลยต่างกัน นี่คือฤดูสปริง สีที่ควรทำคือสีทองทองสว่างสว่าง ไม่ควรทำสีดำไม่ควรทำสีของโทนเย็น ยกเว้นฤดูย่อยที่เป็น bright spring มีความสีชัดได้ ต่อไป autumn คือสีน้ำตาลค่ะ สีจะเป็นน้ำตาลเข้มแบบนี้ คนน้ำตาลเข้มสว่างกว่าไหมคะ ถ้าอยู่ในฤดู autumn คือทองสว่าง น่าจะเหลืองอะต้องการความเข้มขึ้นมา ถ้ายิ่งเป็น deep autumn ตาลความน้ำตาลเข้ม แต่ถ้าเป็น autumn ที่เข้มหรือชัดจ๋าเห็นไหมถ้าชัดจ๋าเนี่ยบียอนเซ่เนี่ยสีจะแบบทำให้หน้าแบบมืดอะแต่ถ้าเป็นแบบน้ำตาลกลางๆขึ้นมาหน่อยอะหน้าสว่างไหมการแต่งหน้าก็มีผลเหมือนกันนะแต่สีผมมาเห็นชัดมากๆ อยู่ที่ว่าควรจะน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลสว่างขนาดไหน ขึ้นอยู่กับฤดูสีย่อยของแต่ละคนว่าต้องการความสว่างของสีมากขนาดไหน ถ้าใครมีผมแดงๆมีไหมคนไทยไม่ค่อยมีใช่ไหมแต่ฝรั่งมีตั้งแต่กำเนิดอะที่ไม่ได้ไปย้อมอะเนี่ยถ้าไว้ผมดำเป็นอย่างนี้ สีนี้อมน้ำตาลไงถ้าน้ำตาลอมแดงนะคะ ใครที่มีผมประมาณนี้นะ แล้วอยู่ฤดูนี้ก็คือได้เหมือนกัน สีผมเปลี่ยนสีผิวเราได้ถึงขนาดนี้เลย ถ้าใครยังไม่รู้อ่ะมันก็ต้องลองไปเรื่อยๆเหมือนทำศัลยกรรมอ่ะบางคนออกมาทำแล้วดีก็ดีไปเลย ถ้าทำออกมาแล้วไม่เข้ากับตัวเองอย่างเงี้ยมันก็ต้องแก้กันยาวถูกไหมเหมือนกับสีผมอ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากเสี่ยง วันนี้ครูมีตัวช่วยแล้ว ครูจะจัดนะคะเป็นเวิร์กช็อปเราไม่ต้องมีความเข้าใจเรื่องสี คือมาแล้วแล้วครูทำการทดสอบด้วยอุปกรณ์และ เอ ไอ ที่วิเคราะห์ไม่ใช่แค่ด้วยตา แต่ด้วยเทคโนโลยีด้วย ใครอาจจะเคยเห็นคนที่ทำ personalcolor เอาแบบมาทดสอบ จริงๆ ครูทดสอบถึงขนาดใช้ เอ ไอ มันครูให้ของแต่ละคนว่าผิวของเราอะทำปฏิกิริยากับความเข้ม ความสว่าง ความชัดของแต่ละสียังไง ค่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เลยแบ่งเป็นฤดูย่อยไงผลออกมาก็จะได้ฤดูย่อยที่แตกต่างกัน เช่น อันนี้ไม่ใช่แค่ winter แต่เป็น cool winter เห็นไหม วิเคราะห์ให้เจาะลึกของแต่ละคนเพื่อเจอฤดูย่อยถึง สิบสอง ฤดู ครูจะบอกเราเลยว่าเราอยู่ฤดูไหน ได้ทั้งสีเสื้อ ได้ทั้งสีเครื่องสำอาง เครื่องสำอาง สีตา สีแก้ม สีปาก ได้ทั้งสีผม ครบ ไม่ต้องเดา แล้วไม่ใช่แค่วิเคราะห์ฤดูสี เราต้องทำสีเข้มๆถึงจะตรงกับฤดูสี แต่ฉันอยากทำสีสว่าง ควรจะทำยังไง เราต้องรู้จักวิธีปรับใช้ค่ะ ไปเจอกันในเวิร์กช็อปนะที่ชื่อว่าแต่งตัวสวยผิวออร่าค่ะ เป็นซูเปอร์ วี ไอ พี นะ ครูรับไม่เกิน ห้า คน วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม กี่ครั้งแล้วล่ะที่ต้องลองสีผมไปเรื่อยแล้วก็ไม่รู้ว่าสีอะไร ผมก็เสียแล้วเสียอีก แล้วต้องไปทำใหม่หลายๆรอบ เป็นอย่างนี้กันอยู่หรือเปล่า วันนี้หมดข้อสงสัยเราจะไม่สวยแบบคาดเดาไปเรื่อย ลองทำไปเรื่อย แต่นี่คือวิทยาศาสตร์ค่ะ วิทยาศาสตร์เรื่องโทนสีผิวเราทำปฏิกิริยากับความเข้มสว่างของแต่ละสียังไง เขาเลยแบ่งจัดกลุ่มมาให้เป็นแต่ละฤดู และฤดูของครูไม่ใช่แค่สี่ฤดูแต่เป็นฤดูย่อยถึง สิบสอง ฤดู แบ่งตามความเข้มสว่างของสี ซึ่งถ้าคนที่ไม่มีความรู้เรื่องฤดูสีและเรื่องเหล่านี้ว่าสีควรชัดควรเข้มควรสว่าง เขาก็จะปรับนึกออกไหมสีก็จะกลายเป็นเพี้ยน ครูเลยให้เป็นเลขของแต่ละยี่ห้อเลย คนที่มาหาครูครูตัดปัญหาเลยนะคะ <laughs> จะได้ไม่เอาหัวไปเสี่ยงทำออกมาแล้วหน้ามืดหน้าเทาสีไม่ตรงเขาเริ่มมีคนฟันธงให้เลย วันนี้ขอบคุณมากครูฉัตตี้ไปก่อนนะ ใครชอบย้อมผมสีอะไร เพราะว่าอะไรแล้วชอบ